เคยไหมครับ เราไปฉีดฟิลเลอร์เพื่อรักษาบริเวณใต้ตาเราให้เต็มขึ้น ให้หายคล้ำ แต่ปรากฏว่าทำไมมันมีก้อนเยอะขึ้นกว่าเดิม แล้วทำไมตาเราคล้ำขึ้นกว่าเดิมอีก ไปติดตามคำตอบกันในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ หมอฟรุ๊ทนะครับ แพทย์ประจำบ้านหมอฟรุ๊ทคลินิก แล้วก็เจ้าของบ้านหมอฟรุ๊ทคลินิกครับ กลับมาพบกันกับทุกคนในวันนี้อีกก็อยากที่จะเอาเรื่องของความรู้ดีๆนะครับ แล้วก็เทคนิคต่างๆ ส่วนตัวของผมที่ใช้ในบ้านหมอฟรุ๊ทกับคนไข้ของบ้านหมอฟรุ๊ทเนี่ยนะครับทำอย่างไรให้เขาสวยและหล่ออย่างปลอดภัยที่สุดครับ วันนี้อยากพูดถึงเรื่องของผลแทรกซ้อนหนึ่งนะครับ ซึ่งเริ่มพบได้บ่อยมากขึ้นนะครับ จากการฉีด เอช เอ filler นะครับ อาจจะเคยเห็นบ้างว่าในบางคนนะครับที่ไปฉีด เอช เอ filler มาโดยเฉพาะบริเวณใต้ตานะครับ แล้วปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมบริเวณนั้นเนี่ยถึงมีสีที่เข้มขึ้น โดยเฉพาะในลักษณะของสีผิวที่เป็นลักษณะสีออกเขียวๆ ฟ้าๆ นะครับ หรือบางคนก็จะเป็นน้ำเงินเข้มๆหน่อยนะครับ ปฏิกิริยาหรือว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะนะครับ มันเป็นผลแทรกซ้อนจากการฉีด เอช เอ filler แบบหนึ่งนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษในทางการแพทย์เราเรียกว่า Tyndall Effect ครับ ปฏิกิริยานี้เกิดจากการฉีด เอช เอ filler ที่อยู่ในชั้นตื้นเกินไปนะครับ และการใช้ปริมาณของฟิลเลอร์ที่มากเกินไปนะครับ ปฏิกิริยานี้เกิดจากการที่เราเรียกว่าปฏิกิริยาการกระเจิงของแสงครับ หรือว่า scattering effect นะครับ ซึ่งทำให้เรามองเห็นสีของ เอช เอ filler นั้นเนี่ยกลับมามีสีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงินเนี่ยแล้วชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่จะมาคู่เสมอกับเรื่องของ Tyndall Effect ก็คือ lumpiness นะครับ เนื่องจากการฉีดที่ตื้นเกินไปมันจะทำให้เห็นเป็นก้อนนูนขึ้นมาอย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ทีนี้เมื่อเกิดเรื่องของปฏิกิริยา Tyndall Effect เกิดขึ้นแล้วจะทำการรักษายังไงและแก้ไขอย่างไรได้บ้าง การรักษาก็โดยตรงไปตรงมาครับ ฉีดตื้นเกินไปปริมาณที่เยอะเกินไป ก็แปลว่าเราต้องเอาออกนะครับ ซึ่งการเอาออกถ้าเป็น เอช เอ filler ที่ดีสามารถที่จะใช้ยาในการที่สลายได้โดยตรงนะครับ ทีนี้เนี่ยจะสลายได้มากหรือว่าได้น้อยนะครับ ต้องบอกว่า เอช เอ filler แต่ละ branding นะครับ มีการผลิตที่แตกต่างกัน มีคุณสมบัติที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นระยะเวลาจำนวนครั้งของการสลายก็จะแตกต่างกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าต้องมาดูเป็นเคส by case ไปครับ ทีนี้จะต้องสลายแล้วรอนานเท่าไหร่ถึงจะฉีดได้ ผมคิดว่าเป็นคำถามที่ทุกคนเนี่ยถามตัวเองอยู่ในใจตลอด เพราะว่าเวลาที่ตาเราเต็มแล้วอยู่ดีๆเราสลายแล้วมันโบไปเนี่ยนะครับ ใจหายแป้วเลยนะครับ หน้าเราจะต้องโทรมเท่าไหร่ แล้วโดยเฉพาะบริเวณใต้ตาเนี่ยเป็นบริเวณที่ถึงใส่แมสมันก็ยังโชว์ให้เราเห็นอีกนะครับ เพราะฉะนั้นคำแนะนำมีแบบนี้ครับ หลังจากที่ฉีดสลายแล้วนะครับ ยาที่สลาย เอช เอ filler จะออกฤทธิ์เต็มที่อยู่ที่ประมาณ สามถึงห้า วัน เพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวผมจะให้คนไข้รอประมาณ ห้า วันนะครับ แล้วนัดมา follow up แล้วดูว่ายังมีเหลืออยู่ไหม ถ้ายังมีเหลืออยู่จะสลายอีกนะครับ ทีนี้ต้องสลายจนหมดจริงๆนะครับ คำว่าหมดในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าหมดเกลี้ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้น แต่หมดในส่วนที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้ ถ้าเราฉีด เอช เอ filler ซ้ำลงไปในบริเวณนั้นๆได้อีกนะครับฉะนั้นโดยส่วนตัวผมแล้วนะครับในการสลายเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็น่าจะสลายหมดนะครับ เคสส่วนใหญ่ที่เข้ามาเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลังจากนั้นเราสามารถฉีด เอช เอ filler ซ้ำเข้าไปในบริเวณนั้นได้นะครับ แต่เข้าไปในแบบที่ถูกต้องก็จะสามารถทำให้ทุกคนนั้นกลับมามีร่องใต้ตาที่เต็มขึ้นสวยขึ้นโดยที่ไม่มีเรื่องของ Tyndall Effect หรือว่ามีก้อนอะไรเกิดขึ้นมา Tyndall Effect ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ใต้ตาอย่างเดียวนะครับ สามารถเกิดบริเวณอื่นได้ อย่างเช่นร่องแก้มนะครับ บริเวณข้างตา หรือแม้กระทั่งบริเวณหน้าผาก ถ้าเกิดว่าเป็นการฉีดที่ตื้นเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าเรามีหน้าเดียวครับ เลือกให้เหมาะทั้งคุณหมอที่จะทำด้วย คลินิกที่จะทำด้วย เอช เอ Filler Branding ไหนที่เหมาะสมกับเรานะครับ ก็ถ้าอยากได้ความรู้ต่างๆ เหล่านี้สามารถย้อนกลับไปดูคลิปต่างๆของหมอฟรุ๊ทได้นะครับ เรามีให้อยู่ใน YouTube Facebook Fanpage รวมถึง Instagram ก็ฝากกัน Follow ด้วยนะฮะ เดี๋ยวทิ้งช่องทางไว้ทางนี้นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ ในครั้งหน้าจะเอาอะไรมาฝากเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความหล่อครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ